สวัสดีค่ะทุกคน จำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วพามาดูทับทิม เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะ ต้นทับทิมที่เคยเขียวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เขาจะเปลี่ยนสี เขาจะผลัดใบค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ จากที่เคยเขียวขจี ก็จะร่วงค่ะ แถวนี้จะเป็นแถวทับทิมนะคะ ผัดใบ เก็บผลผลิตออกหมดแล้วค่ะ ดูแล้ว เนี่ยค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวค่ะ ฝนตกเมื่อคืน ตอนนี้ท้องฟ้าก็น่าจะมีเมฆเยอะเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่า นี่ค่ะทับทิม ตอนนั้นที่พามาดูก็จะเป็นเขียว แล้วก็ลูกเขาจะแดงสวยมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขาผลัดใบ สีสวยใช่ค่ะ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดค่ะทุกคน แถวนี้จะเป็นอะโวคาโด นี่ ดกไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ดูค่ะ ความดกของเขา ดูแล้วน่าจะเป็น S นะคะ อ๋อ not S Hash นี่ค่ะ ความดกของเขา นี่ทุกคน เอาอันนี้มันต้นอะไรทุกคน อันนี้มันต้นอะไรอ่ะ อันนี้ต้นอะไรเล็กๆ โอ้ ดูนั่น ความดกของเขาค่ะ ไม่รู้ต้นอะไรค่ะ มันหลง อะโวคาโด น่าจะ น่าจะมีเก็บไปแล้วมั่งค่ะ ดูแล้วปกติตอนที่มาเยอะเลยค่ะ อะโวคาโด เนี่ยค่ะ แถวนี้จะเป็นอะโวคาโด เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วง อะโวคาโดค่ะทุกคน ต้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่มากทุกคน ดูค่ะ ใหญ่ ต้นอะโวคาโดใหญ่มากเลยค่ะ แต่เขาทำยังไงไม่รู้ให้มันต้นเตี้ย ดูค่ะทุกคน น่าจะมีเก็บไปแล้วมั้งค่ะ ใบสวยมากเขียวขจี คนเยอะมากค่ะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ นี่ค่ะทุกคนแถวนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ ลูกพลับค่ะ เนี่ยค่ะลูกพลับ สีแล้วก็ลูกสีใบแล้วก็ลูกเขาจะ ดูกลมกลืนกันมากเลยค่ะช่วงนี้ กำลังจะผลัดใบค่ะทุกคน โอ้ย ดูยังไงก็ไม่อิ่มค่ะทุกคน มันมันสวยมากเลย เนี่ยค่ะ สวยมากเลย แล้วต้นเขาละใหญ่มากค่ะ ดูค่ะ ต้นเดียวได้หลายโลเลยค่ะทุกคน เยอะมาก เยอะจริงค่ะทุกคน สีใบเขาแล้วก็ลูกเขากลมกลืนกันมากเลยค่ะ ดูค่ะทุกคนมันสวยมาก ดูค่ะ สวยทั้งใบสวยทั้งลูกเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะทุกคนสวยมาก สีสวยมากค่ะทุกคนบอกได้คำเดียวว่าสวยมาก ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วค่ะ สวยค่ะ ดู น่าจะเก็บไม่ทันก็แบ่งไปค่ะ สงสัยจะเป็นนก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูทุกคนมันจะหักแล้วค่ะ ดูค่ะ โอ้นี่พื้นดินค่ะ ทุกคนไม่รู้จะอธิบายยังไงมันดกมาก ดกค่ะทุกคน สีสวยมากค่ะ